ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม MI อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอน macro การเล่นโรมมิ่งในการทำ offlane นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมาสอนการเดินเกม Teemee ไปด้วยเลยในตัวนั่นเองนะครับผมอย่างแรกเรามาดูหน้า draft กันก่อนเลยนะครับ หน้า draft เนี่ยถ้าเราอยากจะเล่น Teemee นะครับผมแนะนำให้แบนโตโร่นั่นเองนะครับผมโตโร่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ Teemee เนี่ยไม่ชอบมากๆนะครับเพราะว่าโตโร่เนี่ยทุก skill ของโตโร่นะครับสามารถกัน CC ได้หมดเลยนะครับซึ่ง Teemee ค่อนข้างที่จะแพ้มากๆนั่นเองนะการแบนก็มีประมาณนี้นะครับมีเซเลเทียโตโร่มีเอลสูฉลามแล้วก็โกวาล่านะครับแล้วก็ first pick มาเป็นแอนเนตนะครับแอนเนตเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่แก้โรมมิ่งได้หลายตัวมากๆนะครับผมแนะนำว่าถ้าไม่ชอบก็แบนได้นะเพราะว่าส่วนตัวผมก็แบนเหมือนกันนั่นเองนะครับผมฝั่งตรงข้ามกดมาเป็นแก๊กกับเกียวเซียนนะครับผมแล้วก็จริงๆ draft นี้เนี่ยเราสามารถกด Teemee ได้เลยนะทุกคนเพราะว่า Teemee เนี่ยมันไม่ได้กลัว gank นั่นเองนะครับทีมเราก็กดมาเป็นแวนนั่นเองนะครับผมซึ่ง3ฮีโร่ของเราเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ดีมากๆนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นต้นเกมกลางเกมหรือว่า late game นะเราก็เล่นได้หมดเลยนั่นเองนะครับผม Teemee เนี่ยจะเป็นตัวที่เก่งต้นเกมกับกลางเกมมากๆนั่นเองนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของ Teemee เนี่ย skill ulti ของมันอะ cooldown ค่อนข้างนานมากๆนะครับผมแล้วก็ต้นเกมของ Teemee เนี่ยเป็นตัวที่บางมากๆนะครับถ้าเรา skill พลาดนิดหน่อยเนี่ยเราอาจจะโดน burst ได้เลยนั่นเองนะครับหรือโดนเรียกชุบได้นั่นเองนะครับผมฝั่งเราก็เป็น Wonder Woman แล้วก็จบด้วยที่คีล่านั่นเองนะครับและส่วนฝั่งตรงข้ามก็จบด้วยที่เซลฟิตนั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะครับว่าวิธีการทำ offlane เนี่ยควรมีปัจจัยอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมจริง patch ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ยังจะเป็น patch เดิมนะเราจะสามารถไปทำ offlane ได้ เราจะมาดูนะครับผมว่าวิธีการทำ offlane เนี่ยควรมีปัจจัยอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมซึ่งทุกคนก็อาจจะเห็นนะครับว่าใน patch เนี้ยปัจจุบันเนี่ย roam ส่วนใหญ่เนี่ยในช่วงเวลแรกนะครับจะไปโผล่ที่ offlane ส่วนใหญ่นั่นเองนะครับผมน้อยมากที่จะมาอยู่เลน carry นั่นเองนะครับผมปัจจัยหลักๆในการทำ offlane เนี่ยมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมอย่างแรกนะครับก็จะดูที่ฮีโร่ของตัวเราก่อนเลยนะครับฮีโร่ของเราเนี่ยเป็นอันดับสำคัญมากๆนั่นเองถามว่าทำไมถึงเป็นอันดับสำคัญนั่นเองนะครับผมซึ่งการ draft เนี่ยมีผลต่อ in game มากๆ ถ้าเรา draft ตัวที่สามารถเล่นช่วงต้นเกมได้มี skill CC มี damage ในระดับหนึ่งนะครับผมเราสามารถไป gank offlane ได้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งถามว่าตัวแบบไหนที่เราควรมา gank offlane ในช่วงเวลแรกนั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยตัวที่เราจะมาทำเนี่ยต้องดูที่ตัวเรานะคือ เป็นตัวที่มี damage มี CC หรือสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยย้าย position หรือทำให้ฝั่งตรงข้ามเขาเสียเลือดเสีย flicker ได้ง่ายนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวที่ผมไม่ค่อยแนะนำเนี่ยก็จะเป็นพวก roam เลี้ยง roam support อะไรพวกเนี้ยซึ่งตัวพวกนั้นน่ะก็จะเป็นยกตัวอย่างก็จะเป็นพวกดอเรียเป็นหมิงเป็นลัมเบอร์อย่างเงี้ยตัวพวกเนี้ยไม่ค่อยแนะนำให้ทำ offlane ก่อนเพราะว่าตัวพวกนั้นน่ะมี damage ค่อนข้างน้อยแล้วก็ Impact ต้นเกมค่อนข้างน้อยมากๆนั่นเองนะครับก็ส่วนที่ตัวที่ควรมาทำใน offlane ก็จะเป็นตัวที่ผมบอกเลย Teemee เอนโซเทนตัวอะไรก็ได้ทุกคนที่สามารถ CC มี damage ในตัวในช่วงต้นเกมระดับหนึ่งนะระดับหนึ่งนั่นเองนะซึ่งเกมนี้ผมก็ทำเป็น Teemee Teemee เนี่ยเก่งมากๆนะครับในช่วงเวลหนึ่งนั่นเองนะครับผมและปัจจัยต่อมานะครับเราจะดูที่ฮีโร่ของเรานะครับในตำแหน่ง offlane ก็คือ Wonder Woman นะครับ Wonder Woman เนี่ยจะเป็นตัวที่เรียกว่าทรงๆแล้วกันในระดับเวล1เวล2เนี่ย Wonder Woman ก็มี damage นั่นเอง ในปัจจัยที่3เนี่ยเราก็จะดูที่ฮีโร่ของฝั่งตรงข้ามในตำแหน่ง offlane นะครับก็จะเป็น ทางด้านของฟลอเรนติโนนะครับฟลอเรนติโนเนี่ยก็จะเป็นฮีโร่ที่เก่งช่วงเวล2เท่านั้นเลยคือเวล2มันจะเก่งมากทุกคนก็น่าจะรู้นะเวล2มันเป็นตัวยังไงนั่นเองนะฟลอเรนเนี่ยมันจะเก่งมากๆในช่วงเวล2ซึ่งเราเนี่ยจะมี Impact ตอนในช่วงเวลแรก ถูกไหมเวลแรกเนี่ย Teemee สามารถวิ่ง skill 1 stun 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 ไปเรื่อยจนทำให้เขาเสีย flick หรือเสีย skill หรือเสียเลือดอะไรก็ตามได้นั่นเองปัจจัยต่อมาเนี่ยปัจจัยที่4นะครับผมจะเป็นปัจจัยโรมมิ่งของฝั่งตรงข้ามเหมือนกันนะครับเราก็ต้องระวังในพุ่มยาวเลนบนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะมาคิดเหมือนเราแล้วก็เขาอาจจะมาทำในตำแหน่ง offlane กันก่อนได้นั่นเองนะครับผมวัดกันแล้วเนี่ยในดีกรีของโรมมิ่งผมกับแก๊กเนี่ยผมเนี่ยจะมี Impact มากกว่านะครับเพราะว่าแก๊กเนี่ยจะมีจังหวะแค่ skill 2ดึงแค่1ครั้งนะครับแล้ว skill ของเขาเนี่ยรีค่อนข้างนานนะครับซึ่งผลประกอบในเกมนี้นะครับก็คือฮีโร่ของผมกับวันเดอร์เนี่ยดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวของผมเนี่ยคือ skill chain CC ได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าแก๊กเนี่ยมีดึงแค่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องระวังนะครับอันนี้คือ4ปัจจัยหลักๆที่เราควรดูนั่นเองนะครับผมปัจจัยรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ spell ครับ spell เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะ spell ก็คือจะเป็นทางด้านของ flicker อะไรต่างๆนั่นเองนะผมเพราะว่า offlane ส่วนใหญ่เนี่ยบางตัวเขา draft มาอาจจะเอา execute มาเราก็ต้องระวังนั่นเองนะครับผมแต่ว่าการที่เขาเอา execute มาเนี่ยก็จะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราจะสามารถ gank ได้ง่ายขึ้นเราไป gank ปุ๊บเขาจะไม่มี skill ออกทันทีนั่นเองนะครับผมเขาจะมีแค่ skill ที่เขาอัพมาอย่างเดียวเลยผมจะยกตัวอย่างเช่นถ้าฝั่งตรงข้ามเขาเอาเป็น บีแจน off มาแล้วเขาดันเอา execute มาด้วยเริ่มแรกเนี่ยเขาจะอัพมาแค่ skill 1หรือ skill 2ก็ได้นะครับถ้าเขาเคลียร์ creep พลาดแล้วเราดักถูกจังหวะเราจะสามารถการันตี kill เขาทันทีนะครับเพราะว่าเขาจะไม่มี skill ออกนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะไม่เห็นภาพอันนี้ผมอธิบายให้ทุกคนเนี่ยจะทีละจุดทีละจุดนะครับผมเพราะว่าในการทำ offlane เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้ carry เลยเราไปดู in game นะครับว่าวิธีการทำ offlane เนี่ยควรทำยังไงนะครับผมให้ถูกวิธีแล้วก็การันตีในการได้ kill หรือได้ flicker นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับอันนี้นะครับเปิดเกมมาเราก็ซื้อของ roam แล้วก็อัพมาเป็นทางด้านของ skill 1นะครับผมแล้วก็มุดไปที่ตำแหน่ง offlane เลยนั่นเองนะครับวิธีการทำ offlane นะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยเราควรให้เพื่อนของเราเนี่ยโผล่ไปก่อนนะครับเราอย่าไปโผล่นะถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาในระยะที่สร้าง CC ได้นะครับเราก็ไม่ต้องโผล่นะครับทุกคนเราพยายามแอบไว้นะครับ ถ้าเขาเข้ามาในระยะเนี่ยเราก็สามารถเข้าไป gank ได้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็วิ่งไล่ skill ไปนะครับเห็นปะอันนี้คือวิธีการ gank ที่ได้ผลนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะฟลอเรนติโนเนี่ยเขาถ้าเขาไม่ flick เนี่ยเขาอาจจะตายได้นะครับเขาเลยเสีย flick ไปตรงนี้ซึ่งเวลาทำตรงนี้มันมีผลยังไงนะครับ การที่เราได้ flicker เนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเราได้ flicker ปุ๊บฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะมีความกลัวนะครับผมในการที่จะมาเอาปูตัวเล็กในการที่จะมาเวทของเพื่อนเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาหิวในกรณีแบบเนี้ยเนี่ยเขาก็อาจจะตายได้นั่นเองนะครับเห็นปะ ซึ่งมันมีแต่กำไรทั้งนั้นเลยเห็นไหมทุกคนในการที่จะมาทำ offlane ก่อนนะครับผมไม่ใช่แบบเกิดมาเราเล่น roam เราจะไปทำ carry เราจะไปทำกลางนะครับ ซึ่งมันอยู่ที่ฮีโร่ที่เรา draft ในเกมนั้นด้วยนั่นเองนะครับผมปัจจัยหลักๆเนี่ยก็เหมือนที่ผมพูดไปนั่นเองนะครับ คือมันคุ้มมากนะ เวลาเรามาทำ offlane ปุ๊บเห็นปะเราได้ flicker ได้ฟอร์เรนแล้วก็ได้ทางด้านของ creep เล็ก2ตัวบนเลยวันเดอร์ก็จะรวยมากๆนะครับในช่วงต้นเกมแล้วก็วันเดอร์จะมีอิสระในการฟาร์มมากๆนะครับ ซึ่งพอเราไปทำ offlane เสร็จปุ๊บเราไม่จำเป็นต้องไปแช่ offlane ตลอดนะครับเราก็มาเคลียร์กลางมาเช็ค buff อะไรปกตินั่นเองนะครับผมแต่ว่าข้อเสียอีกหนึ่งอย่างก็คือ ถ้าสมมติว่าเรามาทำ offlane ก่อนถูกไหมแล้วป่าของเราเนี่ยฟาร์มฟ้าพอป่าฟาร์มฟ้าปุ๊บในกรณีที่ป่าฝั่งตรงข้ามเขาก็ฟาร์มฟ้าเหมือนกันเราสามารถโดนเวทได้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถให้ mage กับ carry เรามาเช็คได้นั่นเองนะครับในกรณีนั้นคือเราจะไม่สามารถมากัน buff แดงของฝั่งเราให้ได้นั่นเองนะครับ คือข้อเสียเนี่ยมันอาจจะโดนเวทได้ถ้าพูดกันง่ายๆเลยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็มา fight ตรงหน้ามังกรนะครับ วิธีการเล่น Teemee ใน patch นี้เนี่ยเราก็พยายาม เลี้ยง skill หนึ่งดีๆนะครับ Teemee เนี่ยจะมีเงื่อนไข skill หนึ่งนั่นเองนะครับผมกด skill หนึ่งปุ๊บแล้วเลี้ยงไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ Teemee เนี่ยมันจะมีไอ้ขีดข้างบนถูกปะไอ้ขีดข้างบนเนี่ยพอถึงขีดขาวที่มันคั่นไว้เนี่ยใช้ skill หนึ่งโดนนะครับเราจะสามารถ skill หนึ่งได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมก็ Teemee จะเป็นการเลี้ยง skill หนึ่งไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่ง Teemee เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่โกงมากๆนะทุกคนถ้า draft มาถูกเกมเราก็เล่นตามเงื่อนไขของ Teemee นะครับ Teemee มันมีครบเครื่องนะครับมี CC มี damage แล้วก็ passive ของ Teemee ก็เป็นการ boost เงินนะครับแล้วก็ ulti เนี่ยชุบชีวิตเพื่อนได้อีกนะครับ เป็นตัวที่เล่นคู่กับตัวต้นเกมได้โหดมากๆนั่นเองนะครับ เราสังเกตดูว่าผมจะไม่รีบใช้ skill หนึ่งเห็นปะผมจะพยายามเล่นเงื่อนไขของ Teemee นะครับเพื่อให้ Teemee เนี่ยใช้ skill หนึ่งได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นจังหวะในบางสถานการณ์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงตลอดก็ได้นะครับทุกคน ถ้าแบบเรา chain ได้ปุ๊บเราก็ chain ไปเลยนะครับ chain CC ไปเลยนั่นเองนะครับ เห็นปะทุกคนลองสังเกตดูเวลาเรามาทำ off ปุ๊บ เราก็ปล่อยชิลเลยนะครับเราไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับเพราะว่า เดี๋ยวในการทำเลนเนี่ยเราก็ให้ป่าขึ้นไปเชื่อมเอานะครับแล้วก็เราเนี่ยมาคุมทางด้านของแม่น้ำนั่นเองนะครับตรงนี้ เวลา Teemee เนี่ยผมแนะนำนะครับให้ใช้ skill หนึ่งก่อนนะเวลาเราจะ chain CC นั่นเองนะครับ ว่า skill 2เนี่ยเราสามารถเก็บไว้ได้2กรณีนะครับก็คือกรณีแรกเนี่ยเอาไว้เกี่ยวฝั่งตรงข้ามนะครับกรณีที่2เนี่ยเอาไว้เกี่ยวเพื่อนของเราเองนั่นเองนะครับ เผื่อเราจะเอาไว้หนีในบางจังหวะนะครับ เพราะว่า Teemee เนี่ยมันมีข้อเสียอยู่หลักๆเลย2อย่างนะครับผมที่ผมเนี่ยเห็นได้ชัดมากๆนะครับข้อเสียแรกเนี่ยจะเป็นทางด้านของ ulti ของ Teemee นะครับ ulti ของ Teemee ในช่วงต้นเกมเนี่ย cooldown นานมากนะครับ นานมากนะทุกคนแล้วก็ข้อเสียที่2ของ Teemee นะครับก็คือ Teemee เนี่ยมันบางนะครับเท่าที่ผมลองเล่นมาในระดับหนึ่งแล้ว Teemee เนี่ยมันไม่ได้อึดเลยนั่นเองนะครับ เวลาเราจะเข้าในจังหวะไหนเนี่ยเราก็อย่าเข้าสุดตัวนั่นเองนะครับเวลาเราเข้าเนี่ยเราก็ต้องดูเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เหมือนไอเน็ตเข้าไปเล่นให้ก่อนนะครับเราก็รอ chain CC เลยครับ แล้วก็ Teemee ในเกมนี้เนี่ยผมออกมาเป็นรองเท้าแว้นนะครับ รองเท้าแว้นเนี่ยมันก็จะ combo กับ skill หนึ่งนะทุกคน ก็มันจะทำให้เราวิ่งไวขึ้นในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับ พอ late game แล้วเนี่ยเราก็สลับรองเท้าก็ได้นะครับ เป็นรองเท้าต้านก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมตายนะครับ แต่ว่าได้ทิ้ง CC ไว้นิดหน่อยนะครับ เพื่อนเราก็ฆ่าได้ ถือว่าเราได้ป้อมล่างมาด้วยนะครับ แล้วก็ได้มา3 kill ถือว่าสวยมากๆนะครับกับตรงนี้ แล้วก็คีร่าได้ฟ้ามาอีกนะครับโหคุ้มจัดเลยนะครับตรงนี้ ไอเทมอีกหนึ่งอย่างนะครับผมสำหรับ Teemee ที่สามารถออกได้นะครับในช่วงต้นเกมก็คือไอ เม็ดของเวทอะทุกคนไอเม็ดของเวทที่เวลาเรา level up เนี่ยเราจะได้เลือดกับ mana นั่นเองนะครับ ซึ่งไอเม็ดนั้นอะเราสามารถออกได้นะ มันค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมมี damage เวทแล้วก็เวลา level up ปุ๊บเราจะได้ไม่ต้องกลับบ้านรีเลือดหรือว่ารี mana นั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้เราก็ได้ป้อมล่างเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็พยายามมาเล่นกับตรงกลางนะครับ แล้วก็ดูแวนนะครับตรงนี้ผมก็พิมพ์บอกเพื่อนว่าสลับนะครับ เดี๋ยวให้วันเดอร์ไปเลนล่างนะครับ เรามาเล่นคู่3เหมือนเดิมนะ คู่3ของเราโหดมากๆนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ พอออกเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นมาเป็นทางด้านของกันเวทเล็กนะครับ เหมือนไอเทมที่ basic เลยนะครับ เป็นไอเทม basic เลย กันเวทเล็ก Knight's Plate นะครับ แล้วก็เราก็ไปคิดอีกทีนึงนะครับ ว่าเราจะขึ้นอะไร เราจะขึ้นเป็นไกอาก็ได้ หรือว่าเราจะขึ้นเป็น Shield of the Lost ก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ in game เลยนะว่าตัวไหนเนี่ยมี Impact กับเรานั่นเองนะครับ ซึ่งข้างบนตรงนี้เหมือนจะมี fight กันเกิดขึ้นนะครับไอเน็ตเข้าไป ulti ก่อนแต่ว่าแก๊กฟิกดูด ตรงนี้ผมยังไง โอ้โหเหมือนต้องชุบดักไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าแวนไม่ตายนะ โอ้โหฮายาฟิกลำอย่างนี้ตายดีกว่านะครับ แต่ว่าเหมือนเราเสียไป2เหมือนกันนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามเขาเหมือนจะเท skill หมดหน้าตักแล้วหรือเปล่า ตรงนี้คีร่าน่าจะเก็บหมดแน่นอนนะครับ ตรงเมื่อกี้คือในเรื่องการชุบเนี่ยเราสามารถชุบดักอนาคตได้นะทุกคน เราไม่จำเป็นต้องแบบชุบในตอนที่เพื่อนจะตายพอดีเป๊ะๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าชุบได้ตอนนั้นจริงมันคือโหดมากนะทุกคน คือมันต้องอาศัยประสบการณ์ในการคำนวณ damage ว่าเขาจะใส่ skill อะไรเข้ามาก่อนนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็ชุบดักไว้ก็ดีนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมก็ชุบดักไว้นะทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเท skill สุดไหมนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้ป้อมบนมาต่อนะครับ แล้วก็ ไล่ถอดป้อมรัวๆเลยครับ ตรงนี้คีร่าเหมือนจะเกินมากๆแล้วนะครับ พอหลังจากที่เราได้ป้อมกลางมาอีกแล้วนะครับ เราก็โยกมาช่วยวันเดอร์นะครับ แล้วก็มาคุมทางด้านของพุ่มฟ้าของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ เนี่ยลองสังเกตดูผมจะขึ้นทางด้านของไอเทมที่มันครึ่งๆเหมือนกันนั่นเองนะครับ แล้วตัวไหนเนี่ยมี Impact ต่อในเกมนะครับ เราก็ค่อยไปขึ้นชิ้นนั้นเต็มนั่นเองนะครับ เราสามารถไปคิดได้อีกทีหนึ่งอะทุกคน สมมติว่าอยู่ดีกายภาพเขาเกิดอ้าวเราก็ไปออกทางด้านของ Tear of the Lost ก่อนก็ได้นั่นเองนะครับ แล้วแบบอยู่ดีเฮ้ยป่าเวทเขาเกิดแล้วอ้าวเราก็ไปออกทอยกันก่อนได้นะครับ ตรงนี้เหมือนฝั่งเราเนี่ย set wave ไม่ค่อยสวยนะ ถ้าสมมุติว่าฝั่งเราเนี่ย set wave กลางมาด้วยนะ ผมบอกเลยว่าได้กลางไหลต่อแน่นอนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยเลือกที่จะมาเคลียร์คนเดียวนะครับ จริงๆมันเป็นหน้าที่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นของป่ากับ off นะครับ แต่ว่าเพื่อนไม่ได้มาผมก็เลยมาเคลียร์แทนนะครับ ตรงนี้ก็พยายามเดินติดกับ mage กับ carry เลยนะครับ แล้วก็ไล่โซนพุ่มต่างๆนะครับ วิธีการไล่โซนพุ่มของ Teemee ก็คือกด skill หนึ่งแล้วก็เดินเข้าพุ่มไปเลยนะครับ ถ้ามีก็ CC แล้วก็เดินออกมาเลยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ได้แดงมาต่อนะครับแล้วก็ รอนะครับรอโซนไว้นั่นเองนะครับเพราะว่ามีเพื่อนแท้งอยู่แล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเพื่อนน่าจะต้องปล่อยล่างหรือเปล่านะครับเพราะว่าข้างล่างมีเหมือนมี wave นะ สวยครับตรงนี้เรา wave กันดีมากนะครับ ในชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็นทางด้านของไกอานะทุกคนเพราะว่าไกอาเนี่ยก็จะได้ทางด้านของความเร็วเคลื่อนที่บวกขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ แล้วก็ไล่เปิด L ทุกพุ่มนะครับตรงนี้ เหมือนตรงกลางเหมือนจะมีไฟหรือเปล่านะครับ อุ้ยเหมือนแวนโดนดึงนะครับเราต้องฟิกไปชุบนะโอเคสวยจัดนะครับตรงนี้เราชุบสวยมากนะ แล้วก็กดล้างมาแล้วก็เล่นต่อได้เลยนะครับ อันนี้สวยจัดเลยนะครับ ก็รีเลือดแป๊บนึงนะทุกคนตรงนี้มี dark เลนล่างเข้าด้วยนะครับผม บอกเลยว่าไหลยาวๆนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาเสียไปถึง2ตัวแล้วนั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเราอย่าพยายามยื้อถึง late game นะเพราะว่า skill late game ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างโหดนะครับมีทั้งฮายาเตะกับฟลอเรนติโนนะครับ เราก็ต้องรีบจบนะทุกคนเพราะว่าตัวของเราเนี่ยมันเป็นตัวต้นเกมนะครับ มี late game ฝั่งเราก็มีแค่ แอนเนตนะทุกคนแอนเนตเนี่ยแอนเนตกับคีร่าเนี่ยผมคิดว่าเล่นไปถึง late game ได้นะครับแต่แวนเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับในช่วง late game ตรงนี้ในกรณีที่เพื่อนรีนะครับเราก็มาเล่นกับคนอื่นนะทุกคน นะครับคีร่าเหมือนเขาจะรอเอาแดงนะครับผมก็เลยเลือกที่จะไปรอตรงมังกรก่อนนะครับเลือกที่จะไปโซนรอก่อนนะครับส่วนไอเม็ดเวทที่เราขึ้นมาเนี่ยพอถึงเวล15เนี่ยเรามีเงินระดับหนึ่งเราก็ขายทิ้งก็ได้นะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีเงินระดับหนึ่งที่จะไปซื้อชิ้นอื่นเนี่ยเราก็เก็บไว้ก็ได้นะทุกคนเก็บไว้อย่าเพิ่งขายนะครับเพราะว่ามันได้ทั้ง damage เวทเหมือนกันนะตรงนี้แวนโดนดึงผมก็ชุบดักไปหนึ่งทีนะครับแต่ว่าไม่มีล้างว่ะตรงนี้ แวนน่าจะไม่รอดนะครับ ตรงนี้ผมเก็บ skill ไว้ขัดทางด้านของฮายาด้วยฮายาตายไปก่อนเลยครับ แล้วก็เล่นเหมือนเดิมครับเล่นเงื่อนไขของ Teemee นะทุกคนเห็นปะผมจะเลี้ยง skill หนึ่ง Teemee ไว้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็วิ่ง stun ไปเรื่อยๆครับ chain CC ไปเรื่อยๆ chain CC ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ผมโดนแช่ผมก็เลือกที่จะไม่กดล้างนะครับเพราะว่าเพื่อนเขาไม่ได้โดนแช่หรือว่ามันไม่ได้เป็นจังหวะสำคัญมากขนาดนั้นนะครับผมเลยไม่อยากเสียล้างฟรี ตรงนี้เห็นแก๊กเดินมาผมน่าจะหาฟอร์เรนก่อนนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะฟอร์เรนมันไปแอบอยู่พุ่มไหนนะ ผมก็เลยแบบเดินหาไม่เจอนะผมเดินหาทุกพุ่มเลย แต่ว่านี้มันก็คุ้มค่าแล้วล่ะครับฟอร์เรนเขารีกลับบ้านไปแล้วตรงนี้เดินหาแก๊กต่อแต่แก๊กน่าจะรีแล้วเหมือนกันนะครับ ในการ fight เมื่อกี้ผมก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่านะตรงนี้เหมือนเพื่อนจะโดนอีกแล้วนะครับเราก็รีบไปช่วยนะครับชุบอีก2วิเพื่อน น่าต้อง flick ไปชุบนะครับโอเคสวยจัดวันนี้แก๊กดูดผมก็ไม่ล้างนะครับเพราะว่าเผื่อเก็บไว้ในอนาคตเหมือนกัน อุ้ยโอ้โหรอบนี้เชนโดนเรียบร้อยครับไฮยาเตะหลับแน่นอนครับตรงนี้แก๊กก็ไปอีกหนึ่งคนครับโอ้โหหวานเจี๊ยบ สวยจัดเลยนะครับได้มาอีก2ครับผมคิดว่าน่าจะถอดบาแหลกได้แล้วนะตรงนี้ผมก็พิมพ์บอกเพื่อนนะครับว่ามีล้างนะครับ เป็นภาษาย่อเอานะตรงนี้ ก็พยายามเดินใกล้แวนครับเก็บล้างไว้ล้าง carry กับ mage ก็ได้นะครับหรือล้างในจังหวะที่มันสำคัญ ตรงนี้เหมือนเพื่อน chain CC มาครับ stun เซลฟิสไปหนึ่งทีเซลฟิสไม่รอดแน่นอนครับโดดตรงนี้ แล้วเพื่อนตีแต่ป้อมครับใต้ป้อมกลางมาอีกครับ ค่อนข้างสวยนะ แล้วเลือดเราเนี่ยพอมีนั่นเองนะครับน่าจะถอดข้างบนได้อีกหรือเปล่า เดี๋ยวตรงนี้เราเล่น skill หนึ่งนะครับเล่น skill หนึ่งเรื่อยๆนะครับแล้วก็ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็นทางด้านของสร้อยเขียวนะครับเห็นปะลองดูทางด้านของรองเท้าเนี่ยผมก็จะสลับทันทีนั่นเองนะครับ คือการที่เราออก item ชิ้นหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องออกทั้งเกมทุกคนมันอยู่ที่สถานการณ์เกมนะถ้าเราโดน CC เยอะๆใน late game เนี่ยเราก็ออกมาเป็น ทางด้านของรองเท้าตั้งก็ได้นะครับแต่ถ้าเราเนี่ยหลบ skill เก่งอ่ะทุกคนก็ไม่ต้องเปลี่ยนรองเท้าก็ได้นะครับ แต่ผมอยากเปลี่ยนเพราะว่าเดี๋ยวโดน CC เยอะนะทุกคนเดี๋ยวบางจังหวะเนี่ยมันไม่มีล้างนะครับหรือว่าเราไม่สามารถช่วยเพื่อนได้นะครับรองเท้า CC ก็เป็นอีกหนึ่งสำคัญนั่นเองนะครับที่จะทำให้เราหลุด CC ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เพื่อนฟาร์มไปแล้วก็มาไล่เช็คพุ่มรอนะครับ ในกรณีที่เพื่อนเคลียร์กลางอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ไม่ต้องโผล่เคลียร์นะครับ เราจะเช็คพุ่มก็เหมือนเดิมนะครับกด skill หนึ่งแล้วก็วิ่งเข้าพุ่มเลยครับ Teemee ไม่ต้องกลัวอะไรนะ วิ่งเช็คทุกพุ่มครับตรงนี้ เพื่อนปล่อย dark สวยครับโอ้โหเราเซตกันมา3ทางแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะจบแล้วหรือเปล่าตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามเขา skill เคลียร์ creep เลยนะครับ แจ็คดึงไป1ไม่โดนนะครับตอนนี้ล้างผม10วินะ เดี๋ยวผมน่าต้องเข้าไปเล่นให้ก่อนนะครับหรือว่าเราเล่นจังหวะรับก็ได้นะ จริงๆก็ไม่ต้องรีบมากนะครับโอเคครับ flick ไป stun ก่อนแต่เหมือนเพื่อนจะไม่ได้ซ้อนอะไรนะครับแต่ว่าเพื่อนโดนดึงผมกดล้างไป1ทีแล้วก็ chain CC ไว้นะครับ ตรงนี้ fight กันรัวๆเลย เราต้องเก็บ skill ไว้ขัดหายานะครับโอเคเรียบร้อยครับโอ้โห เกมเร็วว่ะนะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมเล่น Teemee แบบ clean ๆเลยนะครับก็ผมก็คิดว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับผมไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับก็ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับผมก็ทุกคนอยากเห็นผมเล่นตัวอะไรในตำแหน่งโรมมิ่งก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมก็คิดว่า patch หน้าเนี่ยมันก็ จะเป็น patch ในแนวนี้แหละครับ patch การทำ offlane ก่อนนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับโอ้โหได้2ดาวว่ะเกมนี้นะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับบ๊ายบาย